สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่ HungryPP นะคะ ช่วงนี้มีแต่กิน กิน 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 แล้วก็กินนะคะ วันนี้เราจะมากิน ลูกไหนลูกพลัมสดนะคะ คลุกพริกเกลือ ใส่ รสดี โอ้ย เอานี่เลย นี่เลย ใช่ไหม อร่อยมาก หอมพริก เดี๋ยวก็จาม น้ำมูกไหลไปรอบหนึ่งแล้ว <laughs> ดีมาก ลูกพลัมสดมันอร่อยนะคะ แต่เวลากินอ่ะมันจะมีเม็ด ขี้เกียจแคะเม็ดออกเราก็เลยไป หั่น เลาะเอาเม็ดออกอย่างนี้นะคะ ไม่ได้คว้านแต่ว่าเอามีด ปาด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 เหลือเม็ดตรงกลางนะคะ บางอันก็จะแบบปาดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้นะคะ อร่อย เข้าพริกเกลือมากเลยนะคะ เปรี้ยวหวานกำลังเลย เค็มนิดๆ หอม หอมแบบ รสดีนะคะ แซ่บหลาย อร่อย อู้ ตาสมตาหวาน สดชื่น เซ็งมากเลย ไปกินแคบหมูมาเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว <coughs> แล้วมัน 2 เดือนที่แล้ว แล้วมัน ไปโดนฟันกราม <coughs> มันแข็ง เข็ดฟันตั้งแต่ตอนนั้นมา ทำยังไงก็ไม่หาย สงสัยฟันแตกไปเลยนะคะ <coughs> งั้น เอา หมดแล้ว ใครนินทา สะอึก <laughs> หมดแล้ว ไปแล้วเร็ว บาย